คนซึ่งเกิดนอกสหรัฐอาศัยอยู่ในเมืองนี้ส่งผลให้นิวยอร์กเป็นเมืองที่มีผู้อพยพและผู้พลัดถิ่นมากที่สุดในโลกนิวยอร์กเป็นเมืองที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมากที่สุดในสหรัฐ 15 ด้วยความพลุกพล่านและแสงสียามค่ำคืนตลอด 24 ชั่วโมง จึงมีคำเปรียบเปรยถึงนิวยอร์กว่าเป็น นครที่ไม่เคยหลับไหล ขณะเดียวกันเมืองแห่งนี้ ยังมีชื่อเล่นอื่นๆ เช่นกอดเทม กอตัม และบิ๊กแอปเปิล รถไฟใต้ดินนครนิวยอร์กถือเป็นหนึ่งในระบบขนส่งมวลชนเร็วที่สำคัญที่สุดของโลก มีสถานีกว่า 472 แห่งสถานีเพนซิลเวเนียในแมนฮัตตัน เป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่พลุกพล่านที่สุดในซีกโลกตะวันตกชาวดัตช์ถือเป็นผู้คนกลุ่มแรกที่เข้ามาเริ่มตั้งรกรากในค.ศ. 1624 แต่เดิมบริเวณแห่งนี้เคยถูกตั้งชื่อว่านิวอัมสเตอร์ดัม เนื่องจากเป็นนิคมของจักรวรรดิดัตช์และได้รับการจดทะเบียนให้มีฐานะเป็นเมืองในค.ศ. 1653 ต่อมา ได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิบริตในค.ศ. 1664